สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 17 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงเย็นวันนี้เราไปดูกันที่ 6 หน่วยงาน ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตของผู้สูงอายุในโรงเรียนผู้สูงอายุค่ะ นายวราวุฒิศิลปะอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เยี่ยมชมการจัดกิจกรรมของโรงเรียนผู้สูงอายุยานาวา กรุงเทพมหานคร โรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลโคกสูง จังหวัดสระแก้ว และโรงเรียนผู้สูงอายุบ้านสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา ในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตของผู้สูงอายุ ในโรงเรียนผู้สูงอายุจาก 6 หน่วยงานร่วมลงนามในครั้งนี้ได้แก่ กรมกิจการผู้สูงอายุ กรมอนามัย กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กรมส่งเสริมการเรียนรู้ สำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส.เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตของผู้สูงอายุในระดับนโยบายสู่ระดับปฏิบัติ ซึ่งประเทศไทยได้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนับตั้งแต่ปี 2548 จากการรายงานสถานการณ์ผู้สูงอายุในประเทศ ปีพุทธศักราช 2566 พบว่าคิดเป็นร้อยละ 19.7 ของจำนวนประชากรทั้งประเทศ โดยการลงนามในครั้งนี้เป็นการเตรียมความพร้อมที่จะพัฒนาศักยภาพ และส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตของผู้สูงอายุ มีส่วนร่วมจากภาคีเครือข่ายในการกำหนดทิศทางผลักดันส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้สูงอายุอย่างเป็นรูปธรรม ขยายผลการจัดตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุให้ครอบคลุมทุกตำบล รวมทั้งพัฒนาการดำเนินงานของโรงเรียนผู้สูงอายุ สนับสนุนองค์ความรู้งานวิชาการด้านผู้สูงอายุ และวิทยากรให้ความรู้ในโรงเรียนผู้สูงอายุ นางสาวแรมรุ้งวรวัฒน์อธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุกล่าวว่ากรมกิจการผู้สูงอายุและกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจะร่วมกันสำรวจข้อมูลโรงเรียนผู้สูงอายุทั่วประเทศ เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการส่งเสริมผลักดันขยายผล และพัฒนาการดำเนินงานด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตของผู้สูงอายุ และจะประสานส่งเสริมสนับสนุนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พิจารณาเพื่อนำประเด็นการพัฒนาศักยภาพ และส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตเข้าสู่แผนพัฒนาท้องถิ่นต่อไป
ได้ มีภารกิจสำคัญเรื่องหนึ่งก็คือว่าการดึงเอาพลังศักยภาพของผู้ที่อายุ 60 ปีขึ้นไปที่ยังมีพลังอยู่เนี่ยนะคะออกมาทำกิจกรรมในพื้นที่ของตัวเอง ซึ่งเราก็เรียกกิจกรรมนี้ว่าโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะที่ผ่านมาเนี่ยกรมกิจการผู้สูงอายุก็ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายในการสร้างแล้วก็ขยายโรงเรียนผู้สูงอายุปัจจุบันเนี่ยมี 2,490 กว่าโรงเรียนนะคะ ทีนี้เราต้องการที่จะให้ภาคีเครือข่ายได้มีส่วนร่วมกันในการขยายโรงเรียนผู้สูงอายุครอบคลุมให้ครบกว่า 7,500 ตำบลทั่วประเทศก็เลยมีการคุยกันระหว่างกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงสาธารณสุขสสส.กระทรวงอว.กระทรวงศึกษาธิการและก็กระทรวงพม.โดยกรมกิจการผู้สูงอายุเองว่าเราจะร่วมกันพัฒนาพื้นที่นะคะที่มีผู้สูงอายุเนี่ยให้เป็นพื้นที่สำหรับกิจกรรมจัดกิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุซึ่งในวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เรามาบันทึกความตกลงร่วมกันแล้วก็ท้องถิ่นก็จะสนับสนุนเรื่องของสถานที่เรื่องของข้อมูลกรมกิจการผู้สูงอายุเองเนี่ยก็ทำเรื่องหลักสูตรแล้วก็งบประมาณต่างๆในการที่จะสนับสนุนให้มีกิจกรรมผู้สูงอายุซึ่งก็ต้องครอบคลุมทั้งหมดเลยเรื่องสุขภาพก็เลยเป็นที่มาว่ากระทรวงสาธารณสุขก็ต้องเข้ามาร่วมกับเราด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิตก็จะเป็นเรื่องของกระทรวงศึกษาธิการการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับนวัตกรรมที่เหมาะสมก็จะมีกระทรวงอว.เข้ามาทำงานร่วมกันร่วมกับสสส.ด้วยที่จะสนับสนุนเรื่องของโครงการธนาคารเวลาเรื่องจิตอาสาแล้วก็พม.เองที่ต้องทำงานเรื่องของเรื่องสังคมเรื่องของ ครอบครัวที่มีความสุขแล้วก็เรื่องของการสนับสนุนให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้แข็งแรงมากที่สุดออกมาทำกิจกรรมในสังคมได้นานที่สุดแล้วก็กลายเป็นผู้สูงอายุที่ติดบ้านหรือติดเตียงได้ช้าที่สุดหรือสั้นที่สุดอันนี้ก็เป็นเจตนารมณ์ของกรมกิจการผู้สูงอายุกับภาคีเครือข่ายค่ะ ถ้าตามนิยามของกฎหมายผู้สูงอายุก็ระบุชัดเจนประเทศเราคือ 60 ปีขึ้นไปถือเป็นผู้สูงอายุแต่ปรากฏว่าในยุคที่ท่านวราวุฒิศิลปอาชาเป็นรัฐมนตรีท่านบอกว่าให้ปรับเรียกผู้ที่อายุ 60 ปีขึ้นไปใหม่แทนที่จะบอกว่าเป็นผู้สูงอายุหรือว่าเป็นคนแก่คนชราให้เรียกว่าเป็นผู้มากประสบการณ์เพราะว่าผู้ที่มากประสบการณ์เนี่ยจะมีพลังมีไฟในการที่จะออกมาทำกิจกรรมหรือทำจิตอาสาเพื่อสังคมดังนั้นท่านใดก็ตามที่อายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะก็อยู่ใน ข่ายที่มาร่วมกิจกรรมในโรงเรียนผู้สูงอายุได้ค่ะตอนนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าเราทำพื้นที่ครบทั้งประเทศไทยแล้วนะคะแต่ว่าแต่ละพื้นที่ในประเทศไทยเนี่ยยังมีโรงเรียนผู้สูงอายุขยายไม่เต็มพื้นที่นะคะตอนนี้ทั่วประเทศไทยเนี่ยเรามีตำบล 7,500 กว่าตำบลแต่เรามีโรงเรียนผู้สูงอายุเพียง 2,490 กว่าตำบลเท่านั้นนะคะดังนั้นเนี่ยทุกพื้นที่ก็จะต้องช่วยกันในการขยายนะคะคือเราเริ่มที่ 878 อำเภอทั่วประเทศแล้วก็จาก 878 อำเภอก็ขยายไปเรื่อยๆแล้วก็ตั้งเป้าไว้นะคะว่าไม่เกิน 2-3 ปีนี้เนี่ยจะต้องมีโรงเรียนผู้สูงอายุให้ครบทุกตำบลทั่วประเทศ ทีนี้พอพูดถึงพื้นที่นะคะหลักๆที่เราเป้าหมายในการทำงานเนี่ยก็เลยต้องบอกว่า เราไม่อาจเลือกได้นะคะว่าจะต้องเป็นจังหวัดไหนแต่จังหวัดไหนที่มีตำบลไหนที่ยังไม่มีโรงเรียนผู้สูงอายุ 5,000 กว่าตำบลนั่นแหละค่ะจะเป็นพื้นที่ที่เราจะทำงานลงไปค่ะ